ต่อไปข้อ 11 ครับ กล่องมวล 30 กิโลกรัมเคลื่อนที่ลงมาตามทางโค้งนะครับดังรูป ถ้ากล่องมีอัตราเร็ว 1 เมตรต่อวินาทีณตำแหน่ง A และ 6 เมตรต่อวินาทีณตำแหน่ง B โอเคนะครับ ก็ให้รูปมาแล้วชัดเจนนะครับ จงหางานของแรงเสียดทานที่พื้นทางโค้งกระทำต่อกล่อง ในช่วงการเคลื่อนที่จาก A ไปยัง B มีค่ากี่จูล นั้นข้อนี้แน่นอนว่าต้องอาศัยกฎอนุรักษ์พลังงานใช่ครับ ก็เราอ้างจุด A กับ B ใช่ไหมพลังงานที่ A เท่ากับพลังงานที่ B นะครับ แล้วทีนี้ผมจะใช้ B นะครับเป็นระดับอ้างอิงนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง B จะมีศักย์โน้มถ่วงเป็น0นะที่ A นะครับมีความสูงใช่ไหมก็ต้องมีศักย์โน้มถ่วงเกิดขึ้นก็เป็น mgh A ที่ A ก็มีความเร็วครับก็เป็น1ส่วน2 m v ณตำแหน่ง A กำลังสองนะครับ เท่ากับที่ B ก็เป็น1ส่วน2 mvb กำลังสองทีนี้ระหว่างจากการเดินทางจากจุด A มายัง B นะครับ มีงานจากแรงเสียดทานใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะบวกฝั่งนี้เข้าไปเพื่อให้ค่าพลังงานเท่ากันนั่นเอง WF ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการคำนวณค่าครับ WF ก็เป็นการย้ายข้างใช่ไหมครับ ก็เป็น mg HA บวกกับ1ส่วน2 m BA กำลังสองลบ1ส่วน2 MVB กำลังสองเดี๋ยวผมขอจัดรูปแป๊บนึงนะครับ mg HA นี่เหมือนเดิม ทีนี้สำหรับเทอมที่ 2 3 นะครับ ผมดึง1ส่วน2 m ออกมาข้างนอกนะครับ ดึงตัวร่วม ก็ได้เป็น VA กำลังสองลบ VB กำลังสองจากนั้นพวกเราก็แทนค่าเข้าไป m คือ 30 นะครับ คูณ g ก็เป็น 300 นะ h ก็คือ 3 เมตร บวกกับ1ส่วน2 m คือ 30 คูณกับ V VA ครับ VA คือ 1 กำลัง 2 ก็ได้ 1 ลบกับ B ตำแหน่ง B นะครับ 6 เมตรต่อวินาที กำลัง 2 เป็น 36 ถูกไหมงั้นจัดการนะครับ เอา 2 หารไปหาร 30 ได้ 15 ก็ได้เป็นโทษครับ อันนี้จับคูณกันเลยถูกไหม300 คูณกับ 3 ก็ได้เท่ากับ 900 900 ทีนี้ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบใช่ครับ ตามทันไหมบวกก็ได้ บวก 15 แต่ว่าตรงนี้กลายเป็นลบ 35 โอ้ย ลบ 35 นะครับ มันก็เป็น 900 ลบกับตรงนี้คูณกันนะครับ ผมแอบทดไว้แล้วนะก็เป็น 525 ครับ ซึ่งเมื่อลบกันนะ ก็จะเหลืออยู่เท่ากับ 375 จูลครับ